โอ้มาดูกันว่า เป็ดฝูงนี้จะไปไหนมีทั้งเป็ดดำเป็ดขาวแล้วก็เป็ดมันลากนะครับ นี่มาแล้ว ผู้นำฝูงครับนี่กำลังต้อนนะครับ โอ้เราเลี้ยงห่านนะครับ <laughs> เลี้ยงห่านไว้ต้อนเป็ดนะครับ นี่ เป็นการเกื้อกูลกันอย่างสมบูรณ์นะครับ อย่างสมดุลนะทางธรรมชาตินะนี่ไงเอาห่านไปเลี้ยงเป็ดนะครับห่านตัวใหญ่นะครับอ่านี่ไงไปแล้วอ่าไปเจอไก่นะครับควายดอดนี่ มาแล้วไก่พันไข่ของเรานี่ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับโอ้ไข่ดกมากนะครับ นี่ ปล่อยหากินอย่างสบายอยู่ด้วยกันกับเป็ดนะครับ นี่มาแล้วนี่เป็ดน้อยน่ารักมาแล้ว <laughs> แต่ก็มีผู้นำนะครับ มี มีตัวที่เลี้ยงนะครับก็คือ ห่านนะครับนี่ อย่างเท่นะครับโหโก้นะครับ อย่างโก้ครับโก้โก้อย่างห่านนะครับอ่ามาแล้ว ชูคอนะครับนี่ไม่มีใครกล้าทำอะไรแน่นอนจริงโอ้โหสุดยอด